เมื่อทุกสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ปิดดีลคว้าตัวเจเรมี่ ฌักเก้กองหลังดาวรุ่งวัย 20 ปีจากแรนส์ด้วยค่าตัวมหาศาลระดับ 60 ล้านปอนด์ในขณะที่พวกเขาครับเลือกที่จะเมินคว้าตัวมาร์เกอีกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษในราคาเพียง 20 ล้านปอนด์เท่านั้นเหล่าแฟนหงส์แดงเนี่ยคงจะอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับว่าบอร์ดบริหารพวกคุณกำลังคิดอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่กันแน่มันดูตรรกะพังพินาศสิ้นดีใช่ไหมล่ะครับยอมจ่ายแพงกว่าถึง 3 เท่าตัวเพื่อเด็กที่ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกเลยแต่ว่าช้าก่อนครับในโลกของธุรกิจฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยโดยเฉพาะภายใต้คัมภีร์มันนี่บอลกลุ่ม FSG ครับเจ้าของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยตัวเลขหนาตัว 60 ล้านกับ 20 ล้านปอนด์ที่โชว์ให้เราเห็นครับมันเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นออกมาหลอกตาเราเท่านั้นเพราะว่าถ้าหากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ข้างในครับเราจะพบคำตอบเลยว่าทำไมลิเวอร์พูลเนี่ยถึงเลือกเดิมพันในดีลของเจเรมี่ ฌักเก้ข้อแรกเลยครับมาร์เกอีเนี่ยไม่ได้ถูกอย่างที่คุณคิดประเด็นแรกที่เราต้องการทิ้งออกไปจากสมการความคิดก่อนเลยนะครับว่าคือคำว่าของถูกเนี่ยเพราะว่าในเคสของมาร์เกอีครับป้ายราคา 20 ล้านปอนด์เปรียบเสมือนกับดักที่วางไว้ล่อเหยื่อเท่านั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวแต่ว่าคือค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลองหยิบเครื่องคิดเลขมากดดูขำๆกันนะครับสัญญา 5 ปีกับค่าเหนื่อยระดับนี้เนี่ยหมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าจ้างให้กับมาร์เกอีคนเดียวถึง 78 ล้านปอนด์เมื่อรวมกับค่าตัว 20 ล้านปอนด์ด้วยแล้วเนี่ยต้นทุนเบ็ดเสร็จของดีลนี้จะพุ่งไปแตะเกือบ 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับเงิน 78 ล้านปอนด์นั้นเนี่ยคือรายจ่ายที่สโมสรไม่มีวันได้กลับคืนมาเลยแม้แต่แดงเดียวในทางกลับกันครับเจเรมี่ ฌักเก้เนี่ยที่ค่าตัว 60 ล้านปอนด์อาจจะดูแพงหูฉี่ก็จริงนะครับแต่ด้วยอายุเพียง 20 ปีเท่านั้นค่าเหนื่อยของเขาน่าจะอยู่ในระดับเริ่มต้นของเพดานสโมสรอาจจะสัก 80,000 ถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าคำนวณรวมตลอดระยะเวลา 5 ปีครับมูลค่าของดีลนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80-85 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถูกกว่าในดีลของมาร์คเกอีเกือบ 20 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับในระยะยาวข้อที่2ครับระบบนิเวศห้องแต่งตัวเรื่องต่อมาที่สำคัญกว่าตัวเงินนะครับคือระบบนิเวศของห้องแต่งตัวการเอามาร์เกอีเข้ามาเนี่ยด้วยค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือการโยนระเบิดเวลาลูกใหญ่เข้าไปกลางวงนักเตะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าจู่ๆมีนักเตะคนใหม่เดินเข้ามารับเงินเดือนเท่ากับโมเมดซาร่าหรือว่ากับเวอร์จิลฟานไดทันทีเนี่ยทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงสนามเลยสักนัดเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะรู้สึกยังไงล่ะครับแล้วถ้าวันนี้นักเตะที่ต้องการต่อสัญญาพวกเขาจะใช้ตัวเลข 300,000 ของเกอีเป็นบรรทัดฐานในการเรียกค่าเหนื่อยแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ครับรับประกันได้เลยว่าบันเทิงเลยครับเพราะว่าโครงสร้างเพดานเงินที่ FSG อุตส่าห์วางไว้อย่างรัดกุมเนี่ยจะพังคลื่นลงมาเหมือนโดมิโนเลยครับสโมสรจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ควบคุมไม่ได้แต่กับฌักเก้ครับการรับค่าเหนื่อยตามเรทดาวรุ่งเนี่ยสิ่งนี้ครับมันช่วยรักษาสมดุลและความสงบสุขในทีมไว้ได้ทุกคนแฮปปี้ไม่มีใครรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบนี่คือการบริหารความเสี่ยงที่มองข้ามช็อตไปไกลกว่าแค่ผลงานในสนามครับมันจึงนำมาสู่มูลค่าในอนาคตนั่นเองครับเรื่องนี้เนี่ยมูลค่าในอนาคตเป็นหัวใจสำคัญของโมเดลธุรกิจของกลุ่ม MSG เจเรมี่ ฌักเก้ครับในวัย 20 ปีเนี่ยคือทรัพย์สินที่มีแต่จะเพิ่มมูลค่า หากเขาทำผลงานได้ดีในสนามครับในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเมื่อเขาอายุ 25 ปี เขาจะเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งและมูลค่าในตลาดเนี่ยอาจจะพุ่งไปสูงถึง 100 ล้านปอนด์ได้แบบสบายๆลิเวอร์พูลครับสามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานต่อหรือว่าขายทำกำไรมหาศาลแต่กลับกันครับมาร์เกอีปัจจุบันเขาจะอายุ 25 ปีแล้วครับเมื่อจบสัญญาระยะ 5 ปีเนี่ยเขาจะแตะหลักอายุ 30-31 ปีพร้อมกับค่าเหนื่อยที่สูงลิบลิ่วซึ่งในโลกของฟุตบอลยุคใหม่ครับนักเตะวัย 30 บวกที่รับค่าเหนื่อยแพงๆนั้นเนี่ยขายออกยากมากๆครับหรือแทบจะไม่มีมูลค่าทางการตลาดเลย การซื้อมาร์เกอีครับจึงเป็นเหมือนกับซื้อรถหรูเข้ามาบ้าน เพราะว่าราคาเนี่ยมีแต่จะตกลงทุกวันในขณะที่การซื้อเจเรมี่ ฌักเก้ครับคือการลงทุนให้ทีมเนี่ยเติบโต และมีโอกาสทำกำไรได้ในอนาคตนั่นเองครับและฝีเท้าของเจ้าหนูเจเรมี่ ฌักเก้เราเป็นยังไง เรื่องสุดท้ายนี้นะครับคือเรื่องฝีเท้าของเจเรมี่ ฌักเก้ที่มีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตรบวกกับทักษะการเล่นกับบอลครับบอกเลยว่าโคตรนิ่ง เหมือนในรายของวิลเลียมซาลิบา เขาคือต้นแบบของกองหลังสมัยใหม่ครับที่หายากและเป็นที่ต้องการของทุกทีมใหญ่สถิติจากลีกเอิญนะครับระบุว่าเขาคือหนึ่งในกองหลังที่วางบอลยาวแม่นที่สุด และมีความเร็วระดับบทบี้กับปีกซ้ายได้สบายๆนี่คือคุณสมบัติที่ฝึกฝนกันไม่ได้ครับและสถิติการดวลลูกกลางอากาศของเจ้าตัวเนี่ยยังสูงถึง 75% ใกล้เคียงกับลูกพี่ฟานไดที่ 77%เลยครับเรียกได้ว่านี่คือกองหลังที่โคตรครบเครื่องครับในขณะที่มาร์เกอีเนี่ยแม้จะเป็นกองหลังที่เก่งและอ่านเกมดีก็จริงครับแต่ด้วยส่วนสูงประมาณ 182 เซนติเมตรอาจจะถูกมองว่าเป็นข้อจำกัดในการเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าการปะทะกับกองหน้าไซยักษ์ในเวทียุโรปลิเวอร์พูลครับมักจะมองหายูนิคอร์นหรือว่านักเตะคุณสมบัติพิเศษเหนือมนุษย์คนอื่นเพื่อมายกระดับทีมไม่ใช่นักเตะระดับ B บวกครับที่มีความเก่งไม่มีความพิเศษ การยอมจ่าย 60 ล้านเพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้ new ฟานไดเนี่ยจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการ play safe ครับกับนักเตะที่เรารู้เพดานความเก่งของเขาอยู่แล้ว สรุปแล้วนะครับหากเจเรมี่ ฌักเก้เนี่ยมีฝีเท้าที่ดีตามที่หลายสื่อจับจ้องนี่อาจจะเป็นดีลคุ้มค่าที่สุดในระยะยาวของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ครับที่ต้องยอมจ่ายเงินก้อนในราคาแพงเพื่อยอม save เงินในระยะยาว และรักษาระบบนิเวศของสโมสรให้มันยั่งยืน พวกเขาอาจจะลงทุนในอนาคตที่จับจ้องได้ครับมากกว่าจะเอาเงินไปละลายกับอดีตที่รอวันเสื่อมสภาพ ในโลกที่ทีมคู่แข่งครับพากันพังพินาศเพราะแบกค่าเหนื่อยนักเตะจนหลังแอนลิเวอร์พูลยังคงยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งก็เพราะวิธีการที่จะกล้าคิดแตกต่างแบบนี้เลยครับดังนั้นและหากเจเรมี่ ฌักเก้คือของจริง เชื่อเลยครับว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆหงส์แดงครับ